เสียงยังไม่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ยังไออยู่ครับ
ค่ะ
มีผลต่อการร้องเพลงไหม
มีผลครับผมเอ่อเหนื่อยครับ
อืม
แบบว่าทำให้ต้องใช้แบบพลังเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมมีการปรึกษากับคุณหมออะไรอย่างงี้ไหมครับว่าเราต้องทำยังไง
ใช่ครับผม คุณ คุณหมอบอกเดี๋ยวก็หาย
เออ
<laughs> ใช่ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ มันดีขึ้นเรื่อย
แล้วหนูไปร้องเพลงบ้างหรือยังคะ
ๆ มีมีไปร้องแล้วครับ นี่เพิ่งกลับมาจากภูเก็ต
เออ
ใช่ มากลับมาจากภูเก็ตแล้วก็มานี่เลยครับ
ค่ะใช้พลังเยอะไหมคะร้องเพลง
อืม
ใช้พลังเยอะมากครับ ใช่ ก็เหนื่อยด้วย ใช่ เสียงมันไม่เหมือนเดิมครับพี่
ค่ะ ค่ะแต่แฟนๆเป็นห่วงมากรู้สึกไงบ้างคะแฟน
อืม
ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมห่วงทุกคนนะครับเอ่อพอผมได้ลองเป็นดูนะครับเออไม่ได้ลองเป็นนะครับผม
เราไป
ผมพลาดไปเป็นนะครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ได้แบบว่าสนุกเลยนะครับ
เออ เออ
เป็นไปได้อย่าเป็นเลยนะครับเพราะว่าขนาดผมรู้สึกว่าเราอายุยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยครับเป็นแล้วยังทรมานเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุที่บ้านเป็นขึ้นมาผมว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านะครับ
เออ
จริงๆเสียงมันไม่เหมือนเดิมเราหงุดหงิดไหมเวลาเราไปร้องเพลงมาแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเรา
หงุดหงิดครับ <laughs> มันไม่เหมือนเดิมคือแบบเราอยากจะทำแบบใช้แบบเดิมอ่ะอยากทำโชว์แบบเดิมๆหมายถึงแบบว่า เต็มที่แบบเดิมครับบางทีมันหายไปเลยใช่มันแหบไป
อืม
หายหายไปช่วงนึงอะไรอย่างเงี้ย
เลย ใช่ครับมันก็ต้องแบบกินน้ำเยอะขึ้นหลังๆถ้าใครดูก็ผมจะกินน้ำบ่อยขึ้นบนเวทีอะไรเงี้ยครับใช่
แต่ว่าเราก็เป็นเดลต้าเนาะเราไปติดมาจากไหนเอ่ยเพราะว่าช่วงนี้คือโอมิครอนระบาดหนักมาก
เอ๊ะผมไม่รู้ผมเป็นอะไรด้วยซ้ำอ่ะ
อ๋ออ๋อ แต่
อ๋อเหรออ๋อผมเป็นผมเป็นโอไมครอนใช่ครับเป็นโอไมครอนครับใช่
อ๋อโอมิครอนใช่ไหมครับ ก็คือติดกันทั้งวงเลย
เออเรียกได้ว่า spreader กันในวงครับผม
เออ
ใช่
เออเป็นไง
<laughs> เป็นคลัสเตอร์กันเองใช่ครับผม
เอออย่างตอนติดโควิดมันมีผลต่อการทำงานไหม
ก็ทุกคนก็กักตัวครับตามมาตรการก็สำหรับคนที่ที่บ้านอยู่แบบว่าอยู่คอนโดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านคนเดียวก็ home isolate ไปส่วนผมมีคุณแม่ที่บ้านคุณพ่อที่บ้านก็เลยต้องไปอยู่ hospital กับมือกลอง
อืม
ใช่
ตอนกักตัวมันเครียดไหม
เอ่อเรียกได้ว่าไม่เคยได้พักผ่อนนานเท่านี้มาก่อนในชีวิต
เออ
<laughs> สิบวันครับใช่
เออ
เล่นเกมครับผมตอบได้อย่างชื่นใจ
<laughs> เล่นเกมอย่างเดียวเลย
แล้วเล่นจนจนเอ่อเอ่อพยาบาลต้องมาเคาะว่าห้องนี้มีคนอยู่ไหมไม่เอาไม่เอาข้าวเลยเหรออะไรเงี้ยครับใช่
ไม่ทำอะไรเลย
เออ
ไม่ทำอะไรเลยครับ
ๆค่ะอ่ะกับเบลหลายคนเชียร์อ่ะ
อ่า
เป็นคู่จิ้นอยากให้เป็นแฟนกันแหละเล่นในมูวีบีอะไรเงี้ยเออ
ผมว่า <laughs> น่าจะเป็นเออก็ให้เป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนจิ้นกันต่อไปดีกว่า
เออ
ใช่ครับเพราะว่าผมกับเบลก็ทำงานด้วยกันแล้วเรียกได้ว่ามันแบบ คุยถูกคออะไรเงี้ยครับผมแล้วตอนนั้นอ่ะมันจะมีเพลงวันเกิดฉันปีนี้พอดีแล้วพอดีว่าผมอาจจะต้องทำเองพอดี
เออ ค่ะ
ผมก็เลยโทรชวนเบล
เอ
ใช่แล้วก็เรียกให้เบลมาถ่ายกันขำๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยภาพมันเลยออกมาเป็นอย่างนั้นใช่
พอคนจิ้นหนักๆแล้วเราวางตัวยากกันขึ้นไหมคะเวลาแบบ
ไม่ยากเลยครับก็จริงๆก็นิสัยเสียใส่กันเหมือนเดิมใช่ครับเหมือนเดิมเลย
เออ อืม
เคยคุยกันเรื่องนี้ไหมแบบเอ้ยเนี่ยคนจิ้นคู่เรานะหรืออะไรเงี้ยคุยกับเบล
เออจริงๆก็เคยคุยครับเพราะก็ตลกดีผมว่ามันน่าจะจิ้นกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีหวัดดีเบล
เออ อ่าอ่า
แล้วเบลอ่ะดันชื่อเบลพอดีมันเลยแบบเอ้ยมันเหมาะเจาะ
อ่า
พอดีคนก็เลยคิดไปในทางนั้นครับใช่
แฟนๆก็เชียร์กันมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่จริงไหมคะ
ผมว่านะเป็นไปไม่ได้ <laughs> น่าจะเป็นไปได้ยากครับตอนนี้เบลน่าจะน่าจะสนใจหมามากกว่านะครับใช่
เออเออ
จริงๆเบลถือเป็นสเปคเราปะ
เออจริงๆเบล คือไม่ค่อยได้เห็น part ในเชิงความรักจากเบลจะเห็น
อ่า
part เพื่อนมากกว่าก็เลยตอบไม่ได้เลยครับว่าจริงๆแล้วเบลกับผู้ชายหรือเบลกับแฟนเนี่ยเป็นคนยังไงเบลมาถึงก็ขอโทษนะพี่ก็แบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรอย่างนี้แล้ว
เออ
อ่าก็
ใช่ครับมันก็เลยแบบไม่ได้ไปทางนั้นเลยไม่ได้หลีดไปทางนั้น
หมายถึงว่า หมายถึงว่าได้อยู่เนาะ
ได้อยู่อะครับพี่
ได้
<laughs> ไม่งั้นทะเลาะกันทั้งวันเลยนะ
เออ